เสียงเกมหายไปไหนวะ เออ ก็ดีเนาะ มา มาไขคดีกันต่อ <coughs> วันนี้เชลลาพักโปรดนักสืบช่วยบริการลูกค้าด้วย โอเคครับ <coughs> เสียงแหบชิบหายแล้ว อืม ฉันจำเป็นต้องให้ลูกค้าพอใจก่อน โอเค ฉันอยากได้น้ำซุปแล้วก็น้ำ โอเคครับ ซุปแล้วก็น้ำ อืม โอ้ไปทางนี้ได้ เข้าไปได้ไหม อ๋อ น้ำมะเขือเทศแน่นอนเลย แอม อากาศที่ฟาร์มสดชื่นจริงจริงอ่ะ อ่านให้มันพอเข้าใจนะ อากาศในฟาร์มสดชื่นจริงๆไอ้เหี้ยสิ ที่กินขี้วัวเต็มหมดเลย มันใช่ไหมวะ มาไปเก็บ มะเขือเทศ อืม อ้าวทำไมเอาไม่ออก เอ้ย กดสิเว้ย ไม่ติดอ่ะ อืม อ๋อ สงสัยต้องกลับไปเอาอะไรมารับนมวัวก่อน ถังน้ำ จำเป็นเก็บมากลับไปหาวัวกัน ลูกค้าบอกอยากได้นมกับน้ำซุปมะเขือเทศจัดไป โอเคค่ะ ได้เวลาปรุงอาหาร โอเค อืม ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ชิบหาย เราจะมาเสียเวลาไปด้วยกันนะ อืม ไปหาดูลูกค้ากัน อ๋อ แก้ว แก้วไหม โอเคได้นมแล้ว จะต้องใส่มะเขือเทศเยอะกว่านี้ใช่ไหม เราจะเข้าออกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ อ่ะอ๋ออ๋อแดงแล้ว โอ้ โอ้ ซุปตักมา โอเค นี่ครับคุณลูกค้าเอ้ยเล่นตัวแม่มดต้องเป็นคาสิถึงจะถูก การความช่วยเหลือตำรวจไอ้สัตว์ โอเคครับคุณตำรวจมีอะไร คุณนักสืบฉันต้องการให้คุณช่วย โอเคว่ามา เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งกูเป็นแม่มดสิไม่ใช่นักสืบแล้วมึงเรียกนักสืบมึงเรียกผิดคนแล้วตำรวจเอ้ย มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกแฟนหนุ่ม เอ่ออะไรวะ พะ พบว่าเสียชีวิตอยู่บนเตียงอ๋อ ตายยังไง สาเหตุการตายยืนยันได้หรือเปล่า อ่าเหตุการตายของผู้เสียชีวิตคือ ขาดอากาศหายใจบนตัวไม่มีรอยบาดแผลภายนอกแต่ฉันไม่แน่ใจว่าอะไรคืออาวุธที่ไว้ใช้ฆ่าผู้หญิงคนนี้ อ่ะ เราจะเห็นได้ว่ามี อ่ะก็ซูมได้ มีรอยเปื้อนแล้วก็ลิปสติก ลิปสติกหรือเลือด อืม คำตอบให้เลือกอาวุธ สังหารคือผ้าขนหนู อาวุธสังหารคือหมอนผ้าขนหนูเพราะมันมีรอยลิปสติกอยู่ หนูมีน้ำคนร้ายใช้ผ้าขนหนูเปียกกดทับปากและจมูกของผู้ตายทำให้ขาดอากาศหายใจตายไอ้เหี้ยเสียงกูคอยแล้ว ทำไมคนร้ายถึง สามารถฆ่าได้โดยใช้ ผ้าปิดผ้าขนหนูเปียกแต่กลับไม่มีรอยดิ้นรน คนร้ายใช้ยาทำให้ผู้ตายหมดสติ หรือคนร้าย ลงมือจน ลงมือตีจน ผู้ตายสลบลงมือตีมันไม่มีร่องรอยไอ้ชิบหาย ใช้ยา โอ้โหมึงมาเป็นเข็มเลย คุณนักสืบพวกเราพบ ยาชาในที่เกิดเหตุ มึงก็ไปตรวจสอบสิ คนทั่วไป เอาชิบหาย <coughs> ไม่ไหวละเจ็บคอ เอาสักสี่ห้าคดีน่าจะโอเคละโอเค คนทั่วไปซื้อมันไม่ได้ อาชีพของคนร้ายจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับยาหรือเป็นหมอ อ่าเขามีรูปมาให้แล้ว เดี๋ยวก่อนที่เกิดเหตุมีสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับผู้ตาย อ่าฮะ ยังไงบัตร มึงก็อ่านบัตรสิ การค้นพบที่สำคัญมาก คุณนักสืบจะเริ่มสืบหาตัวคนร้ายจะตรงไหนก่อนดีล่ะ ตำรวจก็ต้องคิดเองอะไรเป็นป่าวะไอ้เหี้ยให้กูเสกคาถาให้กูเป็นแม่มดอยู่พอดี เอาจริงมันก็น่าสงสัยอยู่ทั้งสองอันเลยเนาะ ทั้งรอยเท้าแล้วก็ชุดหมอมันก็โอเคผิดยาได้เหมือนกัน เอาหมอก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นหมอแล้วก็จะต้องสามารถเอายาชามาได้อย่างง่ายดาย ใช่ ถ้าเป็นหมอต้องเอายาชามาได้แน่ โอ้ คุณต้องขาด คุณต้องคาดไม่ถึงแน่ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของแฟนหนุ่มที่ผู้ตาย โอเค งั้นแปลว่าผู้ตายถูกแฟนหนุ่มที่เป็นหมอฆ่าตาย คนร้ายก็คือเขานั่นแหละ ตำรวจคุณจับเลย เออ หลักฐานหนักแน่น คนร้ายถูกประหารชีวิต มึงฆ่ากันเลยแล้วไปจับกันก่อนเรื่อย จำเสียงผู้หญิงไม่ได้เลย เชฟบ้านนั่น ไอ้เหี้ยเสียงไม่ไหวแล้วกู อ่านปกติก็พอเนาะ เชส เชสบ้านั่นถุงเท้าเน่าๆของพ่อยังต้องให้เขาเอามาให้ฉันอีกเหรอ ใครอีกเนี่ย ฉันคืออาจารย์เป็นเพื่อนร่วมชั้นกับพ่อของคุณอ่าฮะเพื่อนร่วมเก่าเพื่อนสมัยเด็กแล้วไง คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาอยู่ที่ไหน อาจจะอยู่ในสสุสานตรงด้านนอกของโรงแรมก็เป็นได้นะ อืม ไปทำเหี้ยอะไรอะเป็นสัปเหร่อแล้วพ่อมึงเนี่ย ถ้าคุณช่วยฉันสั่งสอนพวกเด็กๆในโรงเรียนแล้วก็เดี๋ยวฉันจะรับไปบริจาคเรื่องคุณ เรื่องช่วยคุณ รับไปพิจารณาเรื่องการช่วยเหรอ ช่วยตามหาพ่อ โอเค กินของไม่ดีจนปวดท้อง กูไม่แปลกใจหรอกมึงดูโต๊ะมึงหน่อยเถอะไอ้เหี้ยกินแม่งเลอะเทอะใช่ไหม อืม อะไรตกอยู่ตรงพื้นอ่ะ กูมองไม่เห็น ครูพละวันนี้ ปวด ท้องคาบ นี้เรียนวิชาเคมี อืม อ่า มีสารเคมี อย่าบอกนะว่ามึงจะวางยาเพื่อนอะ นักเรียนที่กำลังตั้งใจเรียน โอเค แน่ใจเหรอมึงตั้งใจ จริงเปล่าเราอ่ะ จริงเปล่า การ์ตูนเรื่องนี้ตอนที่ฉันเรียนอยู่ก็ชอบเหมือน กันไม่คิดเลยว่าตอนนี้ก็ยังไม่จบ เลยเชื่อเลยว่าการ์ตูนที่แม่งเรียนมาตั้งแบบ การ์ตูนตั้งแต่สมัยเรียนมันจะมีใครที่แบบ โอ้ โอ้นานแล้วนะ โอ้นานละแต่ยังไม่จบเลย อืม ผสม ผสม แล้วเราก็จะมาระเบิดห้องเรียนกัน ที่แท้มันก็ปวดตดนะ <laughs> ไม่ได้ท้องเสียปวดตดนี่หว่าอีหมูตอนบันนี่เลย มีข่าวร้ายจะบอก ราชินีแห่ง ละคร ละอะไรวะ ราชินีแห่งละ คูละครละคูอ๋อไอ้เหี้ยมันไม่โทรไม่ใช่สระอูไอ้สัตว์แท้ ราชินีแห่งละครชาลอนคนที่คุณชื่นชมที่สุดได้เสียชีวิตแล้ว คุณว่าอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นไอ้สัตว์ ไม่ต้องย้ำ ของบนเวทีที่ประกอบฉากอยู่อยู่ดีๆมันก็ตกลงมาทับใส่ชาลอนผู้เสียชีวิตที่แสดงหรือกำลังซ้อมอยู่ในตอนนั้น ฉันกำลังตรวจสอบอยู่คุณอยาก ดูภาพสถานที่เกิดเหตุไหม อยากดิ แน่นอน ฉันไม่ปล่อยให้ความเศร้า มาก ระบุความคิดฉันหรอก แน่ใจนะว่าเกมเด็กบางทีมันก็ใส่แบบ มันก็ใส่มาเกินไปนะบางที ดูแบบ มึงแน่ใจนะว่าเป็นเกมเด็ก พูดเป็น ฉันแน่นอน กูไม่อยากคิดมากหรอก กูต้องการดูหลักฐาน อย่างนี้ เออ เยี่ยมไปเลย คุณนักสืบ อ่า ส่งมา ภาพ อืม โคมไฟใช่ไหมนะ <laughs> พบอะไรที่น่าสงสัยไหม อืม มีรอย รอยขาดตรงเชือกดูเรียบเกินไป ชุดของผู้ตายมันดูเรียบเกินไป <laughs> ใช่เหรอวะ ถ้าเชือกขาดเพราะน้ำหนักเกินต้องมีรอยแบบนี้ โอเค ก็ใช่นะ ต้องมีรอยแบบฟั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 บอย่างเงี้ย มีคนสามคนที่น่าต้องสงสัยเป็นของคนที่ได้รับการแสดงหรือคนในทีมงาน คนในทีมงานสามคนนี้คือผู้ต้องสงสัยแต่เป็นใครอะไร อืม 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 เรารู้ผู้ต้องสงสัยแล้วครับ เรารู้ผู้ต้องสงสัยแล้ว อ่ะ ให้เวลา ให้เวลาสิบวิ พิมพ์คอมเมนต์กันมาด้วย <laughs> พิมพ์คอมเมนต์กันมาด้วยว่าเป็นใคร A หรือ B หรือ C พิมพ์กันมาเลย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา อืม มีคนหนึ่งที่ไม่ใช่พนักงาน คนคนนั้นคือ B หรือ C A แน่นอนว่าเป็น เอาละ เวลาสิบวิตรงนั้นตอบอะไรก็ตอบมา เพราะงั้นคำตอบก็คือ C ลักษณะของเขากับรูปบัตรพนักงานไม่ตรงกันตรวจสอบเข้าด้วย คือแฟนคลับที่ขโมยบัตรพนักงานแล้วแอบเข้ามาแต่เขาไม่ได้เข้าใกล้ไอ้โคมไฟประกอบฉากที่มันหล่นมาทับนักแสดงเมื่อกี้ โอเค เขาไม่ได้เป็นคนทำ ดูความเป็นไปได้ที่มีได้มากที่สุดนั่นก็คือ ไอ้หัวแดง เพราะมันใส่ถุงมือ ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่สามารถปีนป่ายให้ไปตัดเชือกได้ มีการใส่ถุงมือเขาจะต้องเป็นพนักงานที่ดูแลไอ้นี่อุปกรณ์จัดฉากแน่ ประกอบฉาก โอ้เขาคือรอน คือบี รอน ชารอน คือคนที่ตาย บีคืออีนี่ และมึงแต่งตัวเหมือนกัน แค่ไม่ได้ใส่ไอ้วิกผม แต่ชารอนคือนักแสดงที่กูก็ไม่รู้จักอ่ะ อ่ะ กูไม่รู้จักหรอก แต่มึงแค่ไม่ได้ใส่ที่คาดผมแค่นั้นเอง อ่ะก็ตอบบี ผิดเป็นผิดแล้ววะ ในฐานะสตันแมนบีแต่งกายเหมือนกับชารอนทุกอย่าง โอ้ยน้ำลาย คนที่ไปห้องอุปกรณ์ต้องเป็นเธอแน่ บีสารภาพหมดแล้วเพื่อจะแทนที่ชารอนเธอได้ตัดไออุปกรณ์จัดฉากลง เพราะความรู้ของเธอทำให้การแสดงต้องตาย ไอ้เหี้ยเจ็บคอไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยหนุ่ม รูมเมทหายไปช่วยเหลือโคโค่ตามหาเคลิน เควิน เควิน เออใช่เควิน โอเคหวัดดี เควิน เควินหน้าตาเป็นงี้เหรอ ไม่ใช่เควินจากเบนเทนใช่ไหม เควินไปเรียนตั้งแต่เช้าแล้วเก็บที่นอนไม่ทัน อืม แปลว่ารีบออกไปมาก อ้าวนึกว่าเก็บได้ มีการฉีกหนังสือหน้าหนึ่ง ขยายได้ไหม มีการฉีกหนังสือหน้าหนึ่งลงไป แต่ที่เขียนน่ะ มันกดมากเลยนะ เพราะงั้นแปลว่า ต้องไปสถานที่ที่ต้องไปแน่นอน ข้างนอก ด้านนอกเหมือนฝนจะตกหนัก กูขอหนีไปไม่ได้เลย หนีคดีแม่งเลยอ่ะ ไม่ต้องมาสงสัยอะไรพวกนี้อีกแล้วอ่ะ ไอ้ดินสอเนี่ยโอ้โห มึงทำงี้กันเหรอ เพิ่งหาเบาะแสเจอจากเครื่องจากไดอารี่ของเขาเพื่อนร่วมห้องของคุณตอนนี้อยู่ในตำแหน่งบนแผนที่ โอเคขอบคุณมากครับนักสืบ บ๊ายบาย เอากูออกไปด้วย